คนสำเร็จทำสิ่งนี้ก่อนนอนทุกคืน โปรแกรมจิตเสกสร้างเนรมิตชีวิตก่อนนอน ฟังก่อนนอนหลับเท่านั้น ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 90 วัน เสกสร้างเนรมิตชีวิตของคุณเอง ขอบคุณตัวฉันในวันนี้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณตั้งแต่ตื่นเช้ามาฉันได้รับความโชคดีมากมาย ขอบคุณตื่นเช้ามาฉันได้รับประทานอาหารที่ดี สุขภาพดีและแข็งแรงและอร่อยอร่อยมากๆ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้ดื่มน้ำสะอาดสะอาด ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันได้ลุกจากที่นอนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันสุขภาพดีแข็งแรงไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุขของร่างกายที่มั่งคั่ง ขอบคุณตัวฉันเองวันนี้ที่ทำงานได้สำเร็จและทันตามกำหนดเวลา ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวฉันเองวันนี้ที่สามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำบางสิ่งที่ฉันตั้งใจไว้ให้สำเร็จ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้ซื้ออาหารในวันนี้ทำให้ฉันได้รับประทานอาหารที่อร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นฉัน คนที่ฉันรัก และครอบครัวของฉัน ขอบคุณค่าน้ำมันรถในวันนี้ที่ทำให้ฉันได้มีน้ำมันเต็มถังรถไปหมด ขอบคุณการบริการจากเจ้าหน้าที่ ผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือเอกชนในวันนี้ที่ให้บริการฉันอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณคนขายอาหาร ขอบคุณแม่ค้าที่ตลาด ที่ให้บริการฉันอย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันก็ได้รับบริการอย่างยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล ฉันโชคดีที่สุด ไปไหนมีแต่คนรัก ไปไหนมีแต่คนเอ็นดู ฉันจึงได้รับโอกาสที่ดีๆอยู่เสมอ ฉันมีแต่ความโชคดีในชีวิตของฉัน ผู้คนรักฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้สนับสนุนฉัน ฉันจึงเป็นคนที่โชคดีที่สุด ทั้งด้านการงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ และทุกๆสิ่งที่ฉันปรารถนา ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ซื้อสินค้าและบริการของฉัน ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ทั้งลูกค้าเก่า ทั้งลูกค้าใหม่ ฉันขอขอบคุณที่นำเงินมหาศาลมาให้ฉันอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันด้วยเช่นกัน ที่ทำให้ฉันได้ส่งมอบคุณค่าสิ่งที่ดีๆสู่โลกใบนี้ สินค้าและบริการของฉันช่วยให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น สำเร็จมากขึ้น ประสบความสำเร็จในด้านชีวิต ความสัมพันธ์ การเงิน รวมถึงหน้าที่การงานของเขา ขอบคุณสินค้าและบริการของฉัน ทำให้เขาเหล่านั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาล เพราะฉันส่งมอบคุณค่าที่ดีๆให้กับโลกใบนี้ ฉันส่งมอบสิ่งที่ดีให้กับผู้คน ทุกๆวันจักรวาลจึงส่งมอบเงินจำนวนมหาศาลให้กับฉัน อย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณทุก inbox ขอบคุณทุก LINE แอดที่ทักมาสมัครสินค้าและบริการกับฉัน และสั่งซื้อสินค้าและบริการกับฉันอย่างง่ายดาย ทุกๆวันฉันได้ตัวแทนเยอะมากมาย ทุกๆวันฉันได้ยอดขายอย่างมากมาย ขอบคุณยอดขาย และทุกๆยอดขายก็ทำให้ฉันเติบโตร่ำรวย และก็ทำให้ฉันและผู้ซื้อเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับมาในวันนี้อย่างง่ายๆสบายๆ ทุกๆวันฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆ ฉันรู้สึกดีกับเงินที่เข้ามาในทุกๆวัน ฉันเห็นคุณค่าของเงินที่เข้ามาในทุกๆวัน เงินช่วยสร้างอิสรภาพทางเวลา เงินช่วยสร้างอิสรภาพแห่งชีวิตฉัน ฉันขอบคุณเงินที่สร้างคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้กับฉันและครอบครัวของฉัน ฉันขอบคุณเงินที่เสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้ฉันในวันนี้ ฉันขอบคุณรถของฉันที่นำพาฉันเดินทางไปไหนมาไหนอย่างปลอดภัย ฉันขอบคุณคอมพิวเตอร์ของฉันที่ทำให้ฉันมีอุปกรณ์ในการทำงาน ฉันขอบคุณสมุดปากกาของฉันที่ทำให้ฉันได้มีสมุดจดบันทึกความรู้ต่างๆนานา ฉันขอบคุณอุปกรณ์ทำมาหากินของฉันทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีเงินล้านง่ายๆสบายๆ ฉันขอบคุณหลอดไฟในห้องนอนฉันที่ทำให้ฉันได้รับแสงสว่างจากจักรวาล ฉันขอบคุณแสงไฟในบ้านของฉันทุกๆมุมที่ทำให้ฉันได้รับแสงสว่างในทุกๆวัน ฉันขอบคุณห้องครัวของฉันที่ทำให้ฉันมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ฉันขอบคุณห้องเสื้อผ้าของฉันที่เป็นที่เก็บเสื้อผ้าและเป็นที่สร้างเสน่ห์ให้กับฉัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การมีเสน่ห์ของฉันต่างๆนานา ฉันขอบคุณห้องน้ำที่ทำให้ฉันชำระร่างกายให้สะอาดในทุกๆวัน และทำให้ฉันได้เรียนรู้พลังงานแห่งน้ำและความมั่งคั่งของสายน้ำที่ไหลมาสู่ตัวของฉัน ฉันขอบคุณห้องทำงานของฉันที่ทำให้ฉันผลิตเงินล้านได้อย่างง่ายๆสบายๆ ฉันขอบคุณห้องทำงานของฉันที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาอย่างยอดเยี่ยม ฉันมีความสุขกับห้องทำงานของฉัน ฉันขอบคุณห้องนอนของฉัน เวลาที่ฉันได้นอนพักผ่อนในแต่ละวัน ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ราวกับนอนโรงแรม5ดาวเลยทีเดียว ห้องนอนทำให้ฉันมีความสุขสุขภาพแข็งแรง นอนหลับฝันดีในทุกๆคืน ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ฉันรักตัวฉันเอง ฉันรักสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง สำหรับวันนี้ฉันขอบคุณตัวเองจริงๆที่เป็นคนลงมือทำอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณร่างกายและจิตใจที่เป็นเพื่อนไม่เคยทิ้งฉัน ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณตัวเองสำหรับวันนี้ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำตามโปรเจกต์ที่วางไว้ ขอบคุณตัวฉันเองที่อ่านหนังสือก่อนนอนทุกๆคืน ขอบคุณตัวฉันเองที่รักการเรียนรู้ในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่ตั้งใจด้วยความเต็มร้อยในการทำงานของฉัน ขอบคุณร่างกายอันทรงพลังของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ขอบคุณสายตาของฉัน ในวันนี้ที่มองใกล้ก็เห็นชัดเจน มองไกลก็เห็นชัดเจน ขอบคุณหูของฉัน ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ได้ยินชัดเจน ได้ยินแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณจมูกของฉัน ทำให้ฉันมีลมหายใจในทุกๆวัน และกลั่นกรองอากาศที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายฉัน ขอบคุณปากวาจาประกาศสิทธิ์ ขอบคุณปากมหาเสน่ห์ของฉัน เรียกเงินเรียกผู้คน เรียกทรัพย์ เรียกแต่โชคดี เข้าหาตัวฉันทุกๆวัน ตั้งแต่ตื่นเช้าจนก่อนนอน ขอบคุณคิ้วของฉัน ทำให้ฉันมีโง่เฮงที่ดี และยอดเยี่ยม เรียกทรัพย์ เรียกผู้คน ค้าขายดี ขอบคุณเส้นผมของฉัน ดกดำ สวยงาม แข็งแรง และมีความนุ่มลื่น ขอบคุณใบหน้าของฉัน หน้าเด้งเด็กราวกับคนอายุ 20 ปี ขอบคุณรอยยิ้มที่สวยงามของฉันทุกๆวัน ทำให้ฉันมีความสุขและสงบสุขเลยทีเดียว ขอบคุณคอของฉันที่สง่างามราวกับหงส์ ขอบคุณกล่องเสียงและเส้นเสียงของฉันที่ทำให้ฉันมีเสียงดังกังวานและทรงพลัง ขอบคุณไหปลาร้าของฉันที่ทำให้ฉันสง่างามในร่างกายนี้ ขอบคุณแขนของฉันที่ทำให้ฉันมีแขนและนิ้วมือและแขนที่ทรงพลัง ขอบคุณปอดของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ปอดของฉันมีระบบป้องกันเชื้อโรค ปอดของฉันมีภูมิคุ้มกันที่สุดยอดแข็งแรง ขอบคุณไตของฉันที่กรองของเสียออกจากร่างกายและช่วยดูแลฉันทุกๆวัน ขอบคุณอวัยวะภายในของฉัน ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารที่ย่อยอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมในร่างกาย ฉันรับประทานอะไรก็เผาผลาญได้อย่างยอดเยี่ยม และฉันขอขอบคุณลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่ย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี ขับถ่ายเป็นระเบียบในทุกๆวัน ขอบคุณกระเพาะปัสสาวะที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบและมีความสมดุล ขอบคุณตับที่เธอทำงานเป็นอย่างดีในการกรองของเสียออกจากร่างกาย ตับของฉันสมบูรณ์แบบ ตับของฉันมีพลังมหาศาล ขอบคุณถุงน้ำดีทำงานสัมพันธ์กับตับได้อย่างยอดเยี่ยม ถุงน้ำดีของฉันมีความสมดุล ขอบคุณอวัยวะภายในทั้งหมดที่ทำให้ฉันทรงพลังและมีความสมดุลของชีวิต ฉันขอบคุณเหลือเกิน ขอบคุณน่องของฉันแข็งแรงเล็กเรียวเหลือเกิน ขอบคุณขาของฉันที่ทรงพลังและรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ซึ่งเป็นเซลล์ infinite มีพลังแห่งพระเจ้า มีความอุดมสมบูรณ์ มีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม และขอบคุณเส้นเลือดในร่างกายของฉัน เส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ เส้นเลือดฝอยที่ลื่นไหล ส่งถ่ายเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่คิดไอเดียเงินล้านให้กับฉันมากมาย ฉันมีความสุขกับไอเดียของฉันทุกๆวัน ไอเดียของฉันทำเงินได้ทุกๆวัน ขอขอบคุณสมองที่ทำให้ฉันมีสมองเงินล้าน มีไอเดียเงินล้าน ขอบคุณ ขอขอบคุณร่างกายทั้งร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความมั่งคั่งในวันนี้ ฉันขอขอบคุณพลังอำนาจแห่งจักรวาลที่คอยคุ้มครองดูแลร่างกายของฉัน ฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ฉันมีเซลล์ทุกเซลล์เป็นเซลล์แห่งพระเจ้า เพราะฉะนั้นไปที่ไหนจึงมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายต่างๆ ฉันขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน และแน่นอน ฉันเป็นคนที่มีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์แข็งแรงในทุกๆวัน ฉันคิดเร็วเหนือมนุษย์ ฉันชาญฉลาดเหนือมนุษย์ ฉันแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ ฉันมีไหวพริบเหนือมนุษย์ ฉันจึงเป็นคนที่ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณความยอดเยี่ยมของฉันในวันนี้ ที่ทำงานทุกงานได้เสร็จตามปรารถนา ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีฉัน ฉันคู่ควรแล้วกับการมีเงินมหาศาล เพราะฉันส่งมอบคุณค่าที่ดีๆ ให้กับผู้คนทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณตัวฉันเองที่มี passion ในการทำงานอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณตัวฉันเองที่กล้าหาญในการลงมือทำในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่รักผู้คน รักครอบครัว และรักตัวฉัน ขอบคุณผู้คนที่นำเงินมาให้ฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณผู้คนที่นำโอกาสดีๆมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ฉันขอบคุณตัวเองมากๆ ฉันขอบคุณความคิดอัจฉริยะของฉัน ทุกๆวันฉันมีแต่ความโชคดีที่สุด ขอบคุณโชคดีในวันนี้ที่เข้ามาหาฉัน ขอบคุณการเสกสร้างเนรมิตของฉัน ฉันจงใจสร้างให้ฉันสำเร็จ ฉันเป็นเทพแห่งเงินตรา ฉันเป็นเทพแห่งโชคดี ฉันเป็นเทพแห่งปัญญา ฉันจึงมีความสมบูรณ์แบบในทุกๆวัน ขอบคุณร่างกายเงินล้านของฉัน เธอเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้านที่สุดยอดมากๆ ขอบคุณเธอเหลือเกินที่รักฉัน ฉันก็รักเธอมากเช่นเดียวกัน ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายฉัน ที่ทำงานอย่างแข็งขันเพื่อฉัน ทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างแสนมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่มีจิตใจดี ฉันหน้าตาอิ่มเอิบมีออร่า ฉันมีเสน่ห์ในตัวของฉัน ฉันเป็นที่รักของคนทุกคน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักตัวฉัน ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณตัวเองที่โชคดีเหลือเกิน ที่มีชีวิตอยู่และได้ส่งมอบคุณค่าให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณเงินมหาศาลที่ไหลมาสู่ฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรแล้วกับเงินมหาศาล ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนที่คู่ควร ฉันเป็นที่รักของจักรวาล ขอบคุณชีวิตอันทรงพลังในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในวันนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันด้วย ขอบคุณลูกน้องที่รักฉัน ขอบคุณแฟนที่รักฉัน ขอบคุณพี่น้องที่รักฉัน ขอบคุณเพื่อนๆที่รักฉัน ขอบคุณทุกๆคำอวยพร ทุกๆคำขอบคุณที่พ่อแม่ เพื่อน เจ้านาย ลูกน้อง เพื่อน พี่น้องให้มา ขอบคุณความแข็งแรงของจิตใจของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่เกิดจนถึงตลอดจนวันนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่สร้างสรรค์สิ่งดีงามเพื่อครอบครัว และมีส่วนร่วมกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความสุขทุกๆขณะของชีวิตฉัน ขอบคุณตัวฉันเองที่มีความอดทนอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณตัวฉันเองที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งดุจทองคำ ขอบคุณตัวฉันเองที่มีสมองเงินล้าน ขอบคุณตัวฉันเองมากๆ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณตัวฉันเอง วันนี้ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันเป็นคนที่มีโชคดีมากๆและมีเสน่ห์มากๆทำอะไรก็สำเร็จไปหมด ฉันเป็นคนที่ค้าขายดีมากๆฉันเป็นคนที่มีแต่คนรัก ฉันเป็นคนที่มีแต่คนนำโอกาสดีๆมาให้ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนให้ฉันประสบความสำเร็จในวันนี้ ขอบคุณความรักจากผู้คนมากมายที่สนับสนุนฉันขอบคุณความรักจากพ่อแม่ที่สนับสนุนฉันขอบคุณความรักจากลูกน้องที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณความรักจากหัวหน้างานที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณความรักจากแฟนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณความรักจากผู้คนมากมายที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตของฉันในวันนี้ขอบคุณร่างกายฉันเองในวันนี้ที่ทำหน้าที่ในการทำงานได้อย่างด้วยดีขอบคุณตัวฉันที่มีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณตัวฉันเองในวันนี้และทุกๆวันที่ฉันมีความอัจฉริยะในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่ดึงดูดเงินมาได้อย่างง่ายดายขอบคุณตัวฉันเองที่มีความอัจฉริยะสมบูรณ์ปกติทุกๆอย่างในทุกๆวันขอบคุณร่างกายที่พระเจ้าได้มอบให้มาขอบคุณจักรวาลที่ทำงานหนักแทนฉันนำเงินมหาศาลมาให้กับฉันขอบคุณจักรวาลที่นำเงินมาให้ฉันใช้อย่างไม่ขาดสายขอบคุณจักรวาลนำเงินเข้าบัญชีฉันอย่างสบายๆขอบคุณผู้คนนำเงินล้านมาให้ฉันอย่างง่ายๆสบายๆขอบคุณทุกโอกาสดีๆที่จักรวาลส่งความมั่งคั่งเหลือเฟือมาให้กับฉันไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานความสัมพันธ์ผู้คนขอบคุณทุกๆอย่างเลย ขอบคุณที่ฉันได้มีวันดีๆอีกวันหนึ่งในวันนี้ทุกๆวันของฉันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวของฉันขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จและกล้าหาญทุกๆวันฉันเรียนรู้บทเรียนจากจักรวาลทุกๆวันฉันเติบโตอย่างกล้าหาญและยอดเยี่ยม ทุกๆวันฉันเติบโตทั้งด้านความคิดความสัมพันธ์สุขภาพการเงินและการงานฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันขอบคุณตัวฉันเองฉันรักเธอฉันขอโทษได้โปรดให้อภัยฉันขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันขอบคุณฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ฉันขอบคุณร่างกายฉันที่ทรงพลังมากในวันนี้ ฉันขอบคุณอวัยวะทุกส่วนที่ทำงานสอดคล้องและสมดุลกันอย่างยอดเยี่ยม ฉันขอบคุณอุปกรณ์ทำงานของฉันทุกๆชิ้นที่ช่วยสนับสนุนให้ฉันมีเงินล้านอย่างง่ายๆสบายๆ ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณสัมมนา ขอบคุณคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สที่ฉันได้เรียน ขอบคุณหนังสือเสียงและ audio ที่ฉันได้ฟัง ทำให้ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ช่วยให้ฉันสามารถมีโลกยุคใหม่ที่สื่อสารกับผู้คนอย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ทำให้ฉันสามารถสร้างเงินล้านได้อย่างสบายๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉัน ฉันโชคดีที่สุด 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 ขอบคุณเงินล้านเข้ามาหาฉันสบายๆ ขอบคุณเงินล้านเข้ามาหาฉันสบายๆ ผู้คนนำเงินมาให้ฉันสบายๆ ขอบคุณทุกๆคนที่ซื้อสินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนสินค้าและบริการของฉัน ฉันขายดีที่สุด ฉันขายดีที่สุด ฉันขายดีทุกๆวัน ฉันขายดีทุกๆวัน เงินเข้าบัญชีทุกๆวัน เงินเข้าบัญชีฉันทุกๆวัน ฉันมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกๆวัน ฉันมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณทั้งหมดเลยในวันนี้ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ฉันโชคดีที่สุด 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 ฉันขายดีทุกวัน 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 เงินเข้าบัญชีฉันทุกวัน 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 ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนขายดี เงินล้านเข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินล้านเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆทุกวัน ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนที่สุขภาพดี ฉันคือคนที่สุขภาพดี ฉันเป็นคนโชคดีด้านการงาน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการงาน ฉันเป็นคนโชคดีในความรัก ฉันเป็นคนโชคดีในความรัก ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันโชคดีทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์ทุกๆวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกๆวัน ฉันขายดีทุกๆวัน เงินเข้าบัญชีฉันทุกๆวัน ขณะนี้ ฉันอนุญาตให้จิตใต้สำนึกเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือ แห่งจักรวาล เปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือ อนุญาตให้เงินมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวฉัน ชีวิตฉันทุกๆขณะ ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเปิดท่อของจักรวาล รับความโชคดีทั้งปวง ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา ฉันอนุญาตให้ลูกค้ามากมายมหาศาลเข้ามาสั่งซื้อสินค้าและบริการกับฉัน ฉันอนุญาตให้สินค้าและบริการของฉันปรากฏสู่ผู้คนมากมาย ผู้คนตามหาสินค้าและบริการของฉัน ลูกค้าโอนง่าย สบายๆ โอนง่าย โอนไว เงินเข้าบัญชีฉันทุกๆวัน ฉันตอบแชทแทบไม่ทันเลยทีเดียว ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนสำเร็จ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว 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 ขอบคุณทุกๆอย่างก่อนนอนในวันนี้ ขอบคุณ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณ ขอบคุณแชทเด้งในพรุ่งนี้เช้ารัวๆ ขอบคุณเงินล้านเข้าบัญชีฉันรัวๆ ขอบคุณโอกาสและความโชคดีมหาศาลในวันพรุ่งนี้ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว